สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่านะครับผม วันนี้แซมมีรถหลุดจองอีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นรถแคมเปญพิเศษนะครับ ราคาพิเศษเลย สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับ สองจุดสี่ อี เลขไมล์คันนี้ แปดหมื่นสองพัน เท่านั้นนะครับผม ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สวยมากนะครับ หลุดจองนะครับผม ใครจองก่อนตัดสินใจก่อนเอาไปเลยนะครับ คันนี้สวยมากนี่ดูกทนี้นะครับหนึ่งหนึ่งศูนย์สองนะดู นี่ดูห้องเครื่องกริบกริบเลยนะนี่นะครับ เลี่ยมมากนะครับผมดูหัวน็อตก่อน ไม่สนิมนะช่วงล่างไม่สนิมนะดูสิบเจ็ดเดือนแปดปีหนึ่งแปดนะเนี่ยฝากระโปรงหน้าก่อนดูสวยมากนะครับ ปั๊มโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับนี่ปั๊มลม เอ บี เอส สวยงามนะนะดูเนี่ยหัวน็อตที่แก้มขวาสวยมากนะ ฝากระโปรงไม่เงานะครับ ฝาไม่เงานะครับนี่สติกเกอร์ไม่มีรอยแกะนะนี่รอยอาร์คอยู่ชัดเจนนะครับเนี่ยซีลยาแนวต่างๆนี่นะ ไม่มีขาดตอนนะครับนะดูอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยดูหัวน็อต ฝาเดิมๆแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆนะครับ ดูห้องเครื่องสวยมากนะครับ สติกเกอร์มอกไม่มีรอยแกะนะครับ แผ่นเพจสมบูรณ์ หมุดยึดซ้ายขวาไม่มีรอยแกะนะครับนี่ดูคานไม่เงานะ คานไม่เงา คานไม่เงาเลยนะครับ สวยมากนะครับเนี่ยหัวน็อตดำสนิทเลยนะครับ ตัว L ชัดเจนนะครับ เนี่ยดู mark เนี่ย mark อยู่เลยนะครับ เนี่ยคานไม่เงา หม้อน้ำเดิมๆของโตต้านะ ตัว R ชัดเจนนะครับผมดู บอกเลยโคตรสวยเลยนะครับผมขออนุญาตนะครับ โคตรสวยเลยนะเนี่ยหลุดจองนะ หลุดจองนะคันนี้บอกเลยไปไวแน่นอนนะ จองออนไลน์ได้เลยนะครับผมนี่ตรงปกแน่นอนนะครับดูในส่วนของอ่าปียางคันนี้ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับผมสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ขอบ สิบหก นิ้วเป็นของบิสโตนนะครับดูแก้มก่อนเนี่ยแก้มขวาแก้มขวาเดิมมากนะเนี่ย ปิ๊งมากบอกเลยว่าปิ๊งเลยนะดูเลขไมล์ก่อน แปดหมื่นสามพันสองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรที่ใช้งานไปเท่านั้นเองนะ โอ้สวยมากเลขไมล์สวยเลยกุญแจครบต่างหากดูเนี่ยรีโมทหนึ่งดอกรีโมทสองดอก แล้วก็เนี่ยกุญแจอะไหล่ อีกหนึ่งดอกครบอีก อันนี้กุญแจล็อกล้ออะไหล่นะ นี่ แผงข้างก็ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับตัว E นะครับโครเมียมนะแล้วก็กระจก ออโต้นะครับอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะเนี่ยกด อ่าเนี่ยออโต้เลยนะ พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ หน้าจอเชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะครับนี่หน้าจอแบบนี้นะเชื่อมต่อบลูทูธได้ ซี ดี ยู เอส บี ได้นะครับมาตรฐาน แอร์แบ็กคู่นะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้านะ ดูซอกนิดนึงเนี่ยดู โคตรสวยเลยเนี่ยเดิมๆนะครับสติกเกอร์ลมยาง เนี่ยรอบๆนี้ไม่มีสีพ่นแลบนะครับ มา ดูเม็ดอาร์คก่อนดู โอ้โหคมชัดมากนะ ดูผ้าหลังคานิดนึง นี่สะอาดสวยงามนะเป็นเกียร์ธรรมดานะคันนี้เกียร์ธรรมดานะเกียร์ธรรมดานะครับ มาดูด้านท้ายกันนิดนึง อ่ะ ดูโอ้เม็ดอาร์คคมชัดเจนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองมุดดูคานล่างหน่อย หนิมไม่หนิมมาดูกันเนี่ย ไม่หนิมนะ ดูคานล่างไม่หนิมนะ ดูคัสซีหน่อย เออคัสซีโอ้สวยมากเห็นไหมครับเนี่ยคัสซีสวยเลย เนี่ยสวยงามเลยนะครับ มาดูซอกกระบะหน่อยที่แซมเคยบอกดูโหนี่พอโดนแดดแล้วชัดมากเห็นไหม เนี่ยเวลาลูกค้าดูท้ายกระบะนะต้องดูเม็ดอาร์คตัวนี้นะ เนี่ย ชัดเจนนะเห็นไหม เดิมจริงๆนะไม่โม้ไม่โม้นี่นะ ไม่มีแครี่บอยนะคันนี้นะ ตัว E ชัดเจน E รองท็อปนะครับตัว E รองท็อปนะ ดู แม็กไลเนอร์ของโตต้าแท้ๆด้วยนะ ดูด้านท้ายนี่เห็นไหม ดูว่าครับหน้าตาฝั่งซ้ายเป็นแบบนี้เนาะตรงรอยโค้งเม็ดอาร์คแบบนี้นะหน้าตาฝั่งขวา นะเหมือนกันนะต้องเหมือนกันนะ ถ้ามันมีการโดนมาทางยังไงก็ถึงจะฝีมืออู่เก่งๆยังไงก็ไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับมันจะไม่คมแบบนี้นะ เนี่ยเนี่ย สี่ อาร์ ชัดเจนนะครับแล้วก็นี่เม็ดอาร์คอยู่นะครับชัดเจนนะอ่ะดู ทางใต้ ไม่หนิมเลยไม่หนิมเลยนะอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะ ดูอ่ะ โอ้สวยมาก ดู แหนบ เพลาท้าย ดูเห็นไหม สวยมาก กิบกิบเลย เนี่ย นะครับสวยงามนะนี่ถังน้ำมันเนี่ยเปิดให้ดูให้หมด โอ้โห สวยจริงๆนะ ดูซอกกระบะอีกฝั่งหนึ่งเช่นกันเนี่ยชัดเจนชัดเจนนะ ชัดเจนนะครับชัดเจนนะ ดู เนี่ย นะ โอ้โห ครบครบเต็มเต็มเม็ดอาร์คนะ ดูซอกก่อน สวยงาม นี่ซอกสวยนะ เดินจริงๆดูแก้ม ซ้ายสวยมาก ดูดึงให้หมดนะดึงให้หมดเลยให้มันเห็นชัดจะไปเลย นะ คอนโซลก็เป็นสีเงินเงินนะครับเพราะว่าเป็นตัว E นะก็มาตรฐานก็ สองตำแหน่งเหมือนเดิมนะ ดูสำเนาเล่มก่อนว่าปีอะไร ปี สองพันสิบแปด แท้ๆนะครับผม สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับคันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับไม่ได้จดในส่วนของ กระบะท้ายนะครับเขตแคดดี้บอยนะบอกก่อนนะคันนี้ไม่มีนะ สวยจริงๆบอกเลยนะครับนี่ เนี่ยนี่ก็เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับตัวนี้นะ ใครจองก่อนจองก่อนได้เลยนะครับผมรับรองตรงปกไม่จกตานะ สวยสุดๆคันนี้นะครับผม ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเลขไมล์ แปดหมื่นสามพัน ตัว สองจุดสี่ ตัว E นะ หลุดจองนะหลุดจองนะครับผมจองก่อนได้เลยนะครับซื้อเงินสดก็ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทไม่มีบวกแวตใดๆเพิ่มเติมนะครับ บอกเลยนะ นี่ นี่นะให้ดูรอบคันอีกรอบหนึ่ง นี่นะ สวยมาก ไปไวแน่นอนครับแซมรับรองเลยนะครับรับรองเลยไปไวแน่นอนนะ นี่ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมานะ แซมถ่ายไว้แล้วนะครับผมหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวแซมส่งรูปให้นะฝากไว้ด้วย จองก่อนได้ก่อนนะ ไปแล้วนะครับผมคลิปนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับผม